วันนี้นะคะก็ได้มีการประชุมวิชาการพืชสวนแห่งชาติครั้งที่ สิบห้า ค่ะ ภายใต้หัวข้อพืชสวนไทยปลอดภัยมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
ค่ะ
ที่โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่ค่ะ จังหวัดสงขลา คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับสมาสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย สถาบันวิจัยพืชสวน กรมการเกษตรสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะคะ และอีกหลายหน่วยงาน จัดโครงการประชุมวิชาการพืชสวนแห่งชาติ ครั้งที่ สิบห้า พืชสวนไทยปลอดภัยมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ รองศาสตราจารย์ดรวัชรินทร์ ซุ้มสุวรรณนะคะ หัวหน้าภาควิชาพืชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวว่า การจัดประชุมวิชาการในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเผยแพร่ผลงานการวิจัย สร้างเครือข่ายการปฏิบัติงานวิจัยร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานต่างๆค่ะ รวมถึงส่งเสริมนักวิจัยรุ่นใหม่ เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาได้นำเสนอผลงานจากวิทยานิพนธ์และเพื่อแสดงนิทรรศการของภาครัฐหรือเอกชนทางด้านพืชสวนค่ะประเทศไทยนะคะเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตพืชสวนที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกค่ะ โดยผลผลิตที่สำคัญได้แก่พืชพืชผักผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ พืชสมุนไพรและเครื่องเทศนะคะ การผลิตเพื่อการบริโภคใช้ประโยชน์ ทั้งในต่างประเทศและก็ส่งออกค่ะ เนื่องจากการตกลงการค้าเสรีนะคะทำให้การเกิดการแข่งขันทางการค้าในการส่งออกมากขึ้น ส่งผลให้ประเทศไทยนะคะจำเป็นจะต้องพัฒนาเทคโนโลยี และเพิ่มองค์ความรู้ใหม่ๆ ให้สินค้าทางเกษตรค่ะมีความปลอดภัย มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เพิ่มจำนวนการผลิตอย่างรวดเร็วค่ะ เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในตลาดโลกให้มีมากยิ่งขึ้นค่ะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรองศาสตราจารย์ วัชรินทร์ ซุ้มสุวรรณค่ะ หัวหน้าภาควิชาพืชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กันค่ะ
ค่ะ
การจัดงานประชุมวิชาการพืชสวนแห่งชาติครั้งที่ สิบห้า นะครับ วัตถุประสงค์ของเราก็เพื่อเผยแพร่ผลงานที่นักวิจัยเนี่ยได้ทำในรอบปีนะมีทั้งนักวิจัยอาวุโส นักวิจัยโดยทั่วไปและก็นิสิตนักศึกษาจะได้มานำเสนอผลงานทางวิทยานิพนธ์ ครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะมีการบรรยายพิเศษโดยผู้ทรงคุณวุฒินะเช่นการบรรยายในเรื่องของกลยุทธ์พืชสวนสำหรับประเทศไทย หรือว่าในเรื่องของพืชสวน สี่จุดศูนย์ศูนย์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะซึ่งจะ สอดคล้องหรือว่าเดินตาม Thailand สี่จุดศูนย์ นะตรงนี้แล้วก็จะมีการบรรยาย ในเรื่องของเกษตรแม่นยำนะแล้วก็ในโอกาส แล้วก็ความท้าทายในการเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศ ของประเทศไทยนะเกษตรกรจะปรับตัวยังไงหรือว่าเกษตรกรเนี่ยจะได้เปรียบยังไงในการผลิตครับแล้วก็ในส่วน ผู้ที่มาเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับเป็นทั้งนักวิจัยนะครับในส่วนของเกษตรกรบริษัท ห้างร้านต่างๆนะเอกชนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านพืชสวน ครับก็นิสิตนักศึกษา ในการประชุมครั้งนี้จะมี ผู้เข้าร่วมประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ คนนะครับ แล้วจะมีการนำเสนอในภาคโปสเตอร์เนี่ยฮะประมาณ สองร้อย กว่าเรื่องนะครับ และมีการนำเสนอปากเป่าเนี่ยนะครับแบบภาคบรรยายเนี่ยประมาณ แปดสิบ กว่าเรื่อง จากนักวิจัยประมาณ สามร้อย ท่าน การคาดหวังในการประชุมครั้งนี้ก็คือความก้าวหน้านะครับทางวิชาการของพืชสวนที่นักวิจัยได้ทำในรอบปีหรือว่าทำต่อเนื่องมานะครับ ซึ่งจะมีงานวิจัยเด่นๆหลายเรื่องนะฮะ